คุณผู้ชมคะการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่ 2 และลำที่ 3 สำหรับงบประมาณในปี 2565 ก็ถูกชะลอออกไปก่อนแล้วนะคะแต่ว่านายยุทธพงศ์จรัสเสถียรในฐานะอนุกรรมาธิการด้านงบประมาณของกระทรวงกลาโหมก็ระบุว่ายังมีรายการ ในฐานะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์นะคะก็ระบุว่ายังมีงบในการจัดซื้อเรื่องอื่นๆที่ยังต้องเฝ้าระวังและต้องติดตามขณะที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของนายยุทธพงศ์นะคะว่าทำไมถึงออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะนี้แต่ปกป้องงบประมาณของกระทรวงอื่นๆค่ะ ยังเป็นข้อถกเถียงสำหรับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยการประชุมคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์และ ICT ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2565 พิจารณางบประมาณของกระทรวงกลาโหมและปรับลดงบประมาณของกระทรวงของกองทัพบก 1,100 ล้านบาท จากที่ขอจัดสรรงบ 99,376 ล้านบาทอ้างอิงการปรับลดงบในรายการที่ไม่จำเป็นและงบผูกพันที่เบิกจ่ายไม่ทัน แต่เนื่องจากอนุกรรมาธิการใช้เวลาซักถามข้อมูลจากกองทัพไปเกือบ 7 ชั่วโมงส่วนการพิจารณางบประมาณในส่วนของกองทัพเรือที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในเวลา 21 นาฬิกา ปรากฏว่าคณะผู้ชี้แจงของกองทัพเรือนำเอกสารมาไม่ครบถ้วนจึงนัดให้ชี้แจงใหม่ในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรในฐานะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการคณะครุภัณฑ์และ ICT พิจารณางบประมาณปี 2565 ย้ำจุดยืนคัดค้านการจัดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฟุ่มเฟือยพร้อมชี้ว่ามิติการรบเปลี่ยนไปแล้วซึ่งจากรายการจัดซื้อของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพมีเพียงรายการเดียวก็คือเรือดำน้ำลำที่ 2 และ 3 ที่ชะลอออกไปส่วนรายการอื่นยังอยู่ครบทั้งอากาศยานไร้คนขับชายฝั่งทะเลวงเงิน 4,100 ล้านบาทและโดรน UAV มูลค่า 570 ล้านบาท แต่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.พรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการงบประมาณ 2565 ตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุใดนายยุทธพงศ์จึงตั้งเป้ามาที่กระทรวงกลาโหมแต่กลับปกป้องหน่วยงานกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมทั้งที่มีการจัดซื้อโดรนเช่นเดียวกันและมีราคาสูงถึงตัวละ 100,000 บาท
ในห้อง อนุเนี่ยกับมีพฤติการคล้ายๆอภิปรายว่ามันเป็นความจำเป็น นะคะทุกรายการเลยไม่ใช่โดนอย่างเดียวนะคะมันเป็นพฤติการเหมือนเป็นองครักษ์เลยอะค่ะ ขณะเดียวกันพอมาถึงกลาโหมเนี่ยเป็นคุรุภัณฑ์ประเภทเดียวกันแต่อยากจะให้ตัด นะมันเป็นพฤติการที่ไม่เหมือนกันนะคะ นั้นก็ต้องฝากดูด้วยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณโจ้นะคะ
ก็บอกประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อวัน ศุกร์ที่แล้วแล้วบอกว่าเอาชีวิตเข้าแลกไง ในสภาวะที่คนติดเชื้อคนตาย เพิ่มทุกวันคนอดอยากแล้วจะมาซื้อพวกยุทธภัณฑ์อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ต้องในฐานะที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรรมาธิการเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ก็คือเรียกว่าต้องไม่เกรงใจกันนะครับ
นะครับเป็น joint คล้ายๆกับ Joint Forces of Command
โดยเมื่อวัน จันทร์ที่ ผ่านมาพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือได้แถลงต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ
Joint Forces of Command เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2000 เป็นปีที่ อเมริกามีปัญหาเรื่อง งบประมาณจาก Hamburger
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
ก็เห็นว่า
2565 ไม่ขอรับการจัดสรรงบประมาณโครงการจัดหาเรือดำน้ำลำที่ 2 และ 3 วงเงิน 900 ล้านบาท จากมูลค่าทั้งโครงการ 22,500 ล้านบาท หลังจากนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ชะลอไปก่อนเนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19